การปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาทำให้ต่างชาติตกใจมากว่าประเทศไทยไทยแลนด์ประเทศอะไรทำไมมันมีเครื่องบินรบเยอะจัง แบบเฮ้ย you เป็นประเทศใหญ่ขนาดไหนวะทำไม you มี เอฟ สิบหก มีกริปเพนเป็นครั้งแรกในโลกที่กริปเพนได้ทิ้งระเบิดจริงปกติเอาไว้บินลาดตระเวน ชาวต่างชาติตื่นตกใจมากว่าเฮ้ยไทยแลนด์ที่เราเคยไปเที่ยวเกาะหรอที่เราไปกิน lobster ที่ภูเก็ตหรออันนั้นน่ะหรอที่เราไปเที่ยวบาร์กันตอนนั้นน่ะหรออันนี้คือมี เอฟ สิบหก เป็นฝูงเลยเหรอกับกริปเพนอีกฝูงนึงเลยเหรอ เลยเหรออย่างเงี้ยนะคะคือชาวประชาทั่วโลกต่างตื่นตกใจว่าเฮ้ยแกมีแกมีการแกมีเครื่องบินรบเยอะขนาดนี้ไปทำไมแกรบกับใคร ถูกไหมคะคือวันนี้เราไม่ได้ขาดแคลนดิฉันทวนใหม่ไหมอ่ะไม่ต้องเปิดก็ได้ฉันจำได้งบกลาโหม สองแสนล้านงบจัดซื้ออาวุธ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านเป็นของกองทัพบกอย่างเดียว หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน เยอะไหม สำหรับประเทศขนาดกลางๆอย่างเราที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปรบกับใครเอาล่ะวันนึงมันมีศักยภาพมันเกิดเกิดการสู้รบขึ้นมาก็ต้องมีศักยภาพการรบ
ชาวแหมใช้ โอเวอร์นะใช้คำว่าโอเวอร์นะ ชาวประชาชาวโลกต่างตกใจ ชาวโลกชาวประชาคนไหนของมึงปะขอเบอร์โทรหน่อยไหมกูจะโทรไปถามจริงหรือเปล่าจริงอย่างช่อพูดแบบคุณตกใจจริงไหมหรือช่อแค่สตรอเบอรี่ หรือเปล่า <laughs> เอาโอเคตัดเรื่องความมั่นหน้ามั่นโหนกแบบทุเรศทุลังอันเนี้ยทิ้งไปก่อน เอาประเด็นแรกเลยนะ คือไอ้สิ่งที่โม้อะว่าปีเจ็ดสิบน่ะถ้าเกิดมันมีการเลือกตั้งหรือมีการเลือกตั้งก่อนนะ แล้วตัวเองจะได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงแน่เนี่ยพร้อมจับมือกับภูมิใจไทยนะ กูถามหน่อยสี่สิบนี่เหลือไหม <laughs> สี่สิบนี่เหลือถึงไหมช่อนะฮะ ในขณะที่สังคมไทยนะฮะประชาชนคนไทยเนี่ยกระแสก็กำลังจะไปทาง support ทหารแต่มึงมาแบบสวนสวนทางตลอดเลยทั้งมึงทั้งพรรคของมึงเนี่ยสวนทางทหารตลอดเลย เป็นพรรคการเมืองอะนะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือสนองตอบความต้องการของประชาชนถูกไหมเขาเลือกเขาเลือกมึงเพื่อให้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะอยากจะได้แต่มึง ไม่ทำอย่างนั้นมึงใช้ประชาชนมาเลือกตัวเองเพื่อ ให้ตัวเองเนี่ยได้ทำตามใจนะฮะเอาประชาชนมาเป็น เครื่องมือในการทำตามใจตัวเอง <laughs> แล้วมันจะไปได้คะแนนยังไงชอบนะฮะอย่างน้อยที่สุดอะอ่ะโอเคมึงอาจจะโม้ว่ามึงมีหลักการมึงก็ต้องพูดตามหลักการถึงแต่ส่วนตัวกูไม่ได้คิดว่าพรรคมึงมีหลักการหรอกนะเพราะสิ่งที่ทำนี่ก็คือย้อนแย้งอย่างเช่นมึงไปจับมือกับอนุทินเพื่ออำนาจ ไป อ่านั่นนู่นนี่หนึ่งสองสามนะหลับตาข้างเดียวเรื่องหัวสวเรื่องเอ่อ ที่ดินเขากระโดงนะแล้วก็ยังแอบไปกินข้าวตกลงจะล้มรัฐบาลอะไรอย่างที่เขาเป็นข่าวกันนะนะ ตัดเรื่องความ ปลอมตรงนี้ออกไปก่อน ในเรื่องของหลักของการเป็นพรรคการเมืองอ่ะถ้ามึงไม่หาเสียงอ่ะมึงไม่มึงไม่ไม่หาคะแนนอ่ะ มึงมึงจะไปได้ยังไงสองร้อยห้าสิบ มากกว่าสองร้อยห้าสิบ สี่สิบอ่ะ ได้หรือเปล่าถ้ามึงยังทำอะไรที่มันสวนกระแสกับความต้องการของประชาชนอยู่ เข้าใจไหมพูดแบบตัวเลขเลยนะไม่ต้องพูดเรื่องหลักการหรอก พูดแบบตัวเลขเลยเป็นพรรคการเมืองต้องการเสียงเยอะ ก็ต้องมีนโยบายหรือมีท่าทีที่ ทำให้ประชาชนเนี่ยมาเลือกมาให้คะแนนแต่สิ่งที่มึงทำคือคืออะไรช่อ <laughs> แล้วบอกว่าอย่างนี้ก็จะบอกว่าฉันยืนอยู่บนหลักการอุดมการณ์ฉันก็ต้องพูดตามหลักการสิ คนที่ไม่เลือกก็คือคนโง่คนที่เลือกก็คือคนมีอุดมการณ์ มันไม่ใช่ไงช่อ ภาพลักษณ์ของอุดมการณ์ของพรรคมึงอ่ะมันจบไปแล้ว ตั้งแต่มึงประกาศฟ้องประชาชนตั้งแต่สสของมึงไล่ฟ้องประชาชนนะฮะเป็นสิบแล้วมั้ง ตั้งแต่ติ่งของมึงเนี่ยไล่หาเรื่องคนอื่นขู่ฟ้องเขาไปทั่ว มันจบแล้วหลักการสิทธิเสรีภาพกระดูกสันหลังเหี้ยหาอะไรของมึงอ่ะไม่มีหรอกเพราะงั้นน่ะก็มาทำตามการเอ่อมาทำการเมืองตามที่ มันควรจะเป็นนะอันเนี้ยพูดด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าพรรคมึงจะเหลือแค่สี่สิบไงกูกูเลยพูดด้วยความเป็นห่วงถ้าเป็นอย่างนั้นมันจบนะช่อพรรคมึงอ่ะแล้วกูกูก็จะหมดกระแสไปด้วยเพราะกูไม่มีอะไรจะด่ากูก็เลยเป็นห่วงให้มึงอ่ะยังพออยู่ต่อได้กูจะได้มีเรื่องด่ามึงนะกูจะได้มีที่ยืนในสังคมเพราะถ้าไม่มีเพราะว่าถ้าไม่มีพรรคเหี้ยอย่างมึงอะนะ กูก็ไม่มีรู้ว่ากูจะอยู่ไปทำไมใน TikTok เนี่ย กูไม่มีอะไรจะทำแล้วไงนะก็ก็เป็นห่วงอ่ะกูกูพูดด้วยความเป็นห่วงอย่างจริงใจเลยนะนะฮะ เพราะงั้น ไปทำการเมืองตาม สิ่งที่มันควรจะเป็นอ่ะก็คือประชาชนต้องการอะไรมึงก็ควรจะต้องต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่ ทำเหมือนไอ้เหี้ยรับงานมาอย่างเดียวเลย งานใครก็ไม่รู้จะมาโค่นล้มสถาบันอย่างเดียวเลยมั้ง นะฮะหรือเปล่ายังไง จะเพราะว่าทหารก็คือส่วนหนึ่งในการปกป้องสถาบันใช่ไหม ก็เลยอาจจะต้องแบบทำทำลาย กองทัพก่อนทำลายความน่าเชื่อถือให้มันอ่อนแอหรือแทรกแซงก่อนนะเพื่อที่จะไปเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอีกไหมนะฮะก็เป็นคำถามนะ โอ้ยไม่ไหววะมันหน้ามันโหนก โหนกมึงนี่ใหญ่จังนะไอไอความมันมันโหนกมึงเนี่ยสตอมากนะฟังดูแล้วพูดอ่ะโอ้ยตาย